ต้นไม้ร้านตูงทำอะไรอืม แล้วยกกลวยมันจะหนักไหมล่ะยกกลวยมันจะหนักไหมล่ะไอ้ฝ่ายเอ้ย ถีบเจ๊ถีบใช่ไหมอืมมันใช่ไหมมันไอไอตัวนี้ไง ใช่ที่นอนไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ยนี่แหละเออ ยกมือทำไมยกมือทำไมมันใช่ที่แช่มึงมึงไหมมันใช่ที่แช่มึงไหมเนี่ย ตายอยู่แล้วโอ้ย มึงผลักมันมันใช่ที่มึงต้องผลักไป กด เอ ที เอ็ม มันกดอย่างนี้ไอ้ไฟ หุ่น หุ่นยนต์มันใช่โอ้ยระเบิดไปหมดแล้วเนี่ยใช่ที่นอน ของมึงไหมตรงเนี้ยมันใช่ที่นอนของมึงไหมผล มันใช่เอ้ยมันตีมันไม่ได้อะ ทำอะไรมันห้องน้ำมันนั่งเล่นอะไรคอมคอมกูมึงมาเข้าสิบปี ทำอะไรตรงนี้ เอ๊ะถัด มันใช่ที่นอนอ่านหนังสือพิมพ์ไหม ผีหรือเปล่า หยิบเข้ากระเป๋าเข้าไปได้ไง เวลข้ามอะไรเวลอ้าวไอ้เหี้ยร้านกูพังหมดแล้วไอ้ชิบหายใช่ที่ทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าพี่ไอ้ มันใช่ที่อ่างอาบน้ำมึงไหมเนี่ยตรงเนี้ย แหมเฮ้ย ไอ้ร้านกู นี่อ่ะเขาเข้าไปทำอะไรกล้ามมันใช่ที่เบ่งกล้ามไหมล่ะ มันใช่ที่คุยโทรศัพท์ไหม มันใช่ที่ถีบไหม มันจะใช่ที่นั่งเหรอเปิดไม่ได้แล้วก็มาทุบ มันมันใช่ที่ขึ้นไปเล่นข้างบนไหมสนุกสนุกสสนุกสนุกโอ้ชูชูนิ้วชูนิ้ว อืมทำอะไร แข็งแรงแข็งแรงเก่งเก่งเก่ง เฮ้ยโอ้โหไมโครเวฟระเบิดเป็นเสียงๆเลย มันใช่ที่นอนของเจไหมตรงเนี้ย มันใช่ที่นอนไหม ต้นไม้พังหมดแรงตรงนี้เศร้าแหละหลังร้านกูสบายไหม หลังร้านมันใช่ไหมเจ๊น้ำ สบายเลยมึงอาบสบายเลยนะมึงจะไปพักร้อนแล้วปล่อยร้านให้กูดูแลเออระเบิดแม่งมันเลยฝัด ต้องขาย เนี่ย
พี่เซน สตรีมทุกคืนหาตลอดต้องกี่ครั้ง เล่นเกม ว่าใคร กดติดตามกดไลค์ด้วยกัน เราพิมพ์คอมเมนต์ทันใดตอบรับทุกคำไม่ทิ้งเลยมุ่งมั่น เพื่อแสนพันแท้เสมอใจ ไม่เคยลืมยกเป็นความเรื่องทำใด ตอบรับทุกคำไม่ยิงเลย